กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ ก็ยังคงอยู่ที่เกม Black Desert Mobile นะครับ ก็มารีวิวอาชีพ Archer นะครับ ซึ่ง Archer ก็เป็นอาชีพระยะไกลอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ซึ่งในเซิร์ฟญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยเขามีทั้ง Awake และสืบทอดพลังนะครับ และต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า คือตัวเนี้ยเวลาสร้างมาปั๊บเนี่ยมันจะสืบทอดพลังมาเลยทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะเล่นสายปลุกพลังเนี่ยเราต้องซื้อใบเปลี่ยนอาชีพ แต่ค่อยว่ากันละกันนะครับมาดูรูปลักษณ์หน้าตาของตัวละครกันก่อนเลยนะครับ อันนี้น่าจะถูกใจสาวๆนะครับ เพราะว่ามาในแนวแบบเอลฟ์เลย เอลฟ์แบบหล่อเลยนะครับ ก็นี่คือ preset ดั้งเดิมของเขาเลยนะครับ ก็เป็นเอลฟ์เลยอะอะ ถ้าเกิดจะแต่งให้มันตี๋ๆก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ ก็คือมาในแนวเอลฟ์เลยนะครับ หูแหลมอะไรเงี้ยนะ ไอ้ก็นี่ก็คือจะเป็น preset ที่ผมเลือกไว้นะครับผม ส่วนเรื่องการตกแต่งเนี่ยผมก็ไม่ได้แต่งอะไรมากคือเนื่องจากเป็นตัวผู้ชายไงก็ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ ก็ costume ก็ตามที่เห็นครับ อันนี้คือจะเป็น costume ประจำอาชีพนะ ค่อนข้างเท่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น costume ที่ใส่ได้ทุกอาชีพถูกไหมส่วนถ้าเกิดไม่มี costume ก็จะบ้านๆครับอ่าเหมือนกับเป็นพวกแบบเอลฟ์ฝึกหัดอะไรเงี้ยอ่าไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะครับ จะไปอลังการอีกทีก็คือตอนใส่ costume แล้วนั่นแหละครับผม เพราะนั้นตัวละครชายไม่แต่งมากครับ <laughs> ความรู้สึกจากที่เล่น Archer นะครับ ก็คือเขาก็ไม่ได้ถือธนูนะเขาเปลี่ยนเป็นหน้าไม้นะครับ คือการโจมตีส่วนใหญ่จะยิงไปด้านหน้าระยะค่อนข้างไกลนะครับ ถามว่าระยะใกล้มีไหมก็มีแหละอ่าก็มี skill ดูดลงดูดเลือดอะไรชัดเจนนะครับ ถามว่าบรรยากาศมันคล้ายกับตัวของอ่า Hunter หรือว่า Huntress ไหมมันก็มีความใกล้เคียงกันอยู่นะ มีความใกล้เคียงกันอยู่นะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบตัวผู้ชายก็เล่นสายอาชีพที่เป็นตัว Archer นะครับ ถ้าชอบตัวผู้หญิงก็ไปเล่น Hunter ก็ได้อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายอย่าลืมนะครับเกมนี้ยังไงเราก็ต้องเล่นทุกตัวอยู่ดี เพื่อที่จะให้ได้รับโบนัส ซี พี ประจำตระกูลนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ภูตดำเลยแล้วกันนะครับ ท่าแรกอันนี้เป็น buff นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันทุกอาชีพเนาะ buff ให้เราเก่งขึ้นนะครับ ส่วนท่าที่เป็น skill โจมตีนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ายิงเป็นแนวตรงนะครับ คือแนวตรงอย่างเดียวไม่กระจายเป็นรูปใบพัด หรือว่ารูปกลมๆอะไรทั้งสิ้นนะครับ คือยิงไปด้านหน้าแบบระยะไกลนะครับ ส่วนการเดินก็เวลาโดนศัตรูก็จะเป็นการ dash นะครับ สังเกตอาชีพหลังๆมาเนี้ยไม่ค่อยโจมตีแล้วเนาะ เวลาวิ่งผ่านศัตรูอะเพราะว่าโจมตีแล้วมันเสี่ยงเสียจังหวะไง หลายคนอาจจะบ่นอะไรเงี้ยนะ อ่า ก็อันนี้คือใครชอบนักธนูที่เป็นผู้ชายแล้วก็ลองเล่นดูได้ครับ เท่ครับผม มาดูรายละเอียด skill เลยกันละกันนะครับ skill แรกก็คือยิงลูกศรออกไประยะไกลทำให้ศัตรูมึนงงไปชั่วขณะด้วยนะครับ ซึ่ง skill นี้เราจะติดสถานะ super armor ด้วยนะครับ ก็คือไม่ชะงักนั่นเองยกเว้นโดนจับทุ่มใช่ไหม และท่านี้นะครับจะไม่ได้รับผล super armor ถ้าเกิดว่าเอาไปลง arena นะครับ มีข้อยกเว้นอยู่นะ ส่วนตัวของไอ้ skill เสริมครับ แล้วแต่เราเลยจะเลือกอะไรก็เลือก ส่วนตัวผมชอบ Owl นะครับ แล้วก็ Eye Heave กับ Lap Leap สามอันนะครับ ก็ไม่ค่อยชอบเซนสักเท่าไหร่นะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เรามีของอันไหนเยอะก็ไปไปเลือกอันนั้นก่อนก็ได้ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันสลับสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ส่วน skill เสริมของ skill แรกนะครับ อันนี้ก็คือทำให้พลังป้องกันศัตรูลดลงนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงคือเพิ่มพลังป้องกันของเราด้วยนะครับ ซึ่งท่านี้เหมาะกับ พี วี พี ด้วยนะครับ ก็เหมาะเด็เพราะว่ายิงค่อนข้างเร็วนะกดปุ๊บก็ ไม่ถึง ศูนย์จุดห้า วิก็ออกไปแล้วอะทำให้ศัตรู stun ด้วยนะครับแล้วเราก็จะได้ไปต่อ combo อื่นได้นะใช้ได้เลยท่านี้ ส่วนท่าต่อไปครับอันนี้จะชาร์จนิดนึงก่อนยิงออกไปครับ นะชาร์จนิดนึงถามว่าแรงไหมแรงนะแรงนะ damage เป็นพันนะครับแรงนะครับแล้วก็จะติดสถานะ super armor ด้วยแต่ว่าใช้ใน พี วี พี ไม่ได้อีกแล้วครับท่านท่านี้จะทำให้ศัตรูล้มนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะเอาสองท่าเนี่ยผสมกันก็ได้ท่าแรกยิงไปก่อนท่าสองหรือว่าท่าสองยิงไปก่อนท่าแรกอันนี้ก็ได้ทั้งคู่ครับทำให้ศัตรูเนี่ยทั้งเซทั้งล้มไปเลย ส่วน skill เสริมมีอะไรบ้างนะครับอ่าท่าแรกครับทำให้ศัตรูติดไฟไหม้นั่นเองครับ ท่าที่สองครับอันนี้ลดพลังโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ลด cooldown ลงสองวินะครับแล้วผมก็สังเกตมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเลขที่เราเห็น cooldown ด้านซ้ายบนเนี่ยอันนี้คือลดมาแล้วนะครับก็คือจากเดิมมันเจ็ดวิอันนี้กลายเป็นห้าวินะครับ ส่วนท่าที่สามนะครับกดปุ๊บจะยิงปั๊บเลยนะครับท่านี้เนี่ยนะเออแล้วมันเหมือนกับยิงสองจังหวะด้วยนะครับดูดีๆเห็นไหมมันจะเหมือนจะยิงสองจังหวะนะครับ อ่าแบบนี้เป็นต้นนะครับคือมีสองท่าถ้าเกิดเรากดโจมตีค้างไว้ นะถ้าเกิดว่าไม่กดก็จะยิงแค่ครั้งเดียวอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับสาเหตุที่เห็นยิงรัวๆไม่ใช่แล้วนะเพราะว่าแอนิเมชันมันเร็วไงมันก็เลยแบบว่าดูเออยิงได้หลายจังหวะจริงๆก็คือสองจังหวะ เห็นไหม ดู action ของ skill ก็ได้สองจังหวะนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นด้วยนะนี่นี่คือแบบว่ากระเด็นไปไกลมากเลยเนี่ยเห็นไหม ส่วน skill เสริมนะครับท่าแรกครับเพิ่มพลังโจมตีให้กับเรานะครับแล้วก็อันที่สองครับเพิ่มจำนวนฮิตนะครับซึ่งต้องบอกว่าไงดีท่าที่เราเห็นเมื่อกี้มันโจมตีหกฮิตนะครับอันนี้ก็คือเขาเพิ่มไปอีกหนึ่งฮิตอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งเพิ่มอัตรา critical นะครับอันนี้ ส่วน skill ต่อไปนะครับผมก็กดปุ๊บยิงออกไปอีกแล้วสังเกตดูท่าแรกๆที่เรามีมันเร็วมากไม่ค่อยมีการง้างหรือการชาร์จอะไรเลยกดปุ๊บก็ยิงออกได้เลยยิงออกได้เลยนะครับ เห็นไหมอ่าแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่ง skill นี้สามารถใช้ได้สองครั้งติดกันนะก็ดูแอนิเมชันก็ได้เห็นไหมครับมันจะยิงไปปาดซ้ายปาดขวานะครับ ส่วน skill เสริมมีอะไรบ้างอ่าก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับเรานะครับอีกอันหนึ่งก็คือเพิ่มการใช้ skill นะครับเดิมทีมันใช้ได้แค่ skill เดียวไงคือกดได้ทีเดียวแล้วรอ cooldown แต่ว่าพอเราเรียนอันนี้ไปแล้วทำให้มันกลายเป็นสองครั้งนั่นเองนะครับ ส่วนท่าต่อไปนะครับท่านี้นะครับก็เป็นท่าที่เอาไว้หากินอีกท่าหนึ่งนะครับลองดูดีๆนะ มันจะมีการง้างธนูแป๊บหนึ่งก่อนยิงออกไปครับแต่ว่าถูกชดเชยมาด้วยนี่ครับเราจะติดสถานะ super armor ครับซึ่งใช้ได้ทั้งใน พี วี พี แล้วก็ พี วี อี ด้านนอกด้วยนะครับและศัตรูจะกระเด็นหรือไม่ใช่กระเด็นต้องบอกว่าล้มดีกว่าล้มตั้งแต่โดนฮิตที่สี่ครับซึ่งมันเร็วมากเลยนะที่ยิงออกไปนี่สิบสองฮิตนะปุ๊บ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 เนี่ย เออก็คือครั้งที่สี่ก็ล้มอ่ะ เรียกได้ว่าเป็นท่าที่น่าสนใจมากนะครับส่วน skill มีอะไรบ้างอ้าวมันมี combo skill ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันละกันนะครับ combo skill เป็นยังไงกดค้างไว้นะนี่ต้องติ๊กอันนี้ก่อนอ่าเราจะได้เห็นผลของ combo skill นะครับ โอเคมันจะยิงนานขึ้นนะครับก็คือถ้าเกิดเราไม่กดค้างไว้มันก็จะยิงฟึบออกไปชุดเดียวถ้าเกิดว่าเรากดค้างไว้นะครับมันก็จะยิงออกไปสองชุดติดกันนะครับแต่ชุดที่สองเนี่ยเขาบอกว่าสถานะ super armor เนี่ยมันจะไม่มีผลใน arena นะครับส่วน skill เสริมอันต่อไปอันนี้เป็น skill ที่ดูดเลือดนั่นเองครับใช้คำว่าดูดเลือดไม่ได้เด้งเลือดเด้งเลือด แล้วก็อันสุดท้ายครับอันนี้คือทำให้ศัตรูติดเลือดออกนั่นเองนะครับท่านี้ก็ควรค่าแก่การ พี วี อี และ พี วี พี ด้วยนะครับ ท่าต่อไปครับเป็นท่าลูกเตะระยะใกล้นะครับตามที่เห็นนะครับจะเป็นการควงกระโดดหมุนตัวเตะนะครับซึ่งมันโจมตีโดนสองฮิตนะครับโดนครั้งแรกจะล้มทันทีครับ แรงไหมก็โอเคอยู่ใช้ได้นะแต่ว่าท่านี้ใช้ เอ็ม พี นะครับดูด้านบนดีๆนะใช้ เอ็ม พี นะครับ ข้อเสียเลยคือมันไม่ติดสถานะอะไรกับเราเลยเราไม่สามารถใช้ท่านี้เข้าไปเปิดได้เราจะต้องเปิดให้ศัตรูเซก่อนอาจจะแบบใช้ skill ท่าแรกก่อนนะให้ให้ศัตรูมันแบบว่าชะงักใช่ไหมแล้วเราตามด้วยท่านี้ก็ได้นะครับก็คือเป็นการย้ำให้ศัตรูล้มลงไปนั่นเองนะครับ ส่วน skill เสริมครับอันนี้เพิ่มพลังป้องกันให้กับเรานะครับแล้วก็ท่าที่สองนี่คือเพิ่มจำนวนฮิตนั่นเองครับก็จะกลายเป็นสามฮิตเนาะ ส่วน skill ต่อไปนะครับที่เป็นสีแดงๆอันนี้ครับชาร์จยิงนะครับซึ่งอันนี้ก็คือแรงนะครับค่อนข้างแรงเลยครับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เลยแต่มันชาร์จก่อนยิงเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สถานะเนี่ยจะทำให้เราติด super armor ด้วยนะครับแต่ใช้ใน arena ไม่ได้นะครับไอตัว super armor ตรงนี้ แต่เขาบอกว่ามันเหมาะกับ พี วี พี กับ พี วี อี เพราะว่าอะไรเพราะว่าระยะมันไกลนั่นเองครับเราจะเปิดด้วยท่านี้จากระยะไกลก็ได้ไง ซึ่งท่านี้มี combo ด้วยครับดูด้านล่างครับก็คือจะเป็นการยิงออกไปสองครั้งติดกันนะครับก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกัน combo มันบวกอะไรนะครับจะเหมือนท่าเมื่อกี้เลยก็คือครั้งที่สองเนี่ยจะติดสถานะ super armor แต่ว่าใน arena จะไม่มีผล super armor นะครับเพราะฉะนั้นท่านี้อาจจะภาษีน้อยกว่าท่าเมื่อกี้ไปสักหน่อยนึง แต่ว่าเอาไว้ยิงจากระยะไกลก็โอเคอยู่นะใช้เปิดได้เลยนะครับเขาบอกว่าเหมาะทั้ง พี วี อี และ พี วี พี ด้วยนะครับ ส่วน skill เสริมนะฮะที่เหลือมีอะไรบ้างลดพลังป้องกันคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือทำให้ศัตรูเลือดออกนะครับผม ต่อไปครับท่านี้เท่ดีครับเข้าไปงัดศัตรูขึ้นฟ้าแล้วก็ยิงธนูซ้ำไปอีกทีครับศัตรูจะล้มตั้งแต่ตอนเรางัดเลยทันทีแต่ท่านี้ไม่ค่อยเหมาะกับการ พี วี พี เท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ติดสถานะอะไรที่ตัวเราเลย อาจจะต้องไปใช้พวกจังหวะสองแทนทำให้ศัตรูเซก่อนหรืออะไรก่อนแล้วเราค่อยตามด้วยท่านี้เพื่อบังคับให้ศัตรูล้มนั่นเองก็ใช้ได้แหละแต่ไม่ควรใช้เปิดนะครับไม่ควรใช้เปิดนะครับ อ่าต่อไปนะครับก็ skill เสริมมีอะไรบ้างครับอันนี้ลดความเร็วในการโจมตีคู่ต่อสู้นะครับส่วนนี้ลด cooldown นะพูดถึง cooldown ก็ค่อนข้างนานนะสิบวิก็ลดมาเหลือแปดวินะครับและแถมกดใช้ได้ครั้งเดียวแล้วต้องรอ cooldown ด้วยนะฮะ ส่วน skill ต่อไปครับอันนี้ถอยหลังโจมตีนะครับท่านี้ทำให้เราเป็นอมตะด้วยนะครับใช้ได้ทั้ง พี วี พี และ พี วี อี เลยซึ่งท่าที่เป็นอมตะเลยอะไรพวกเนี้ยใน พี วี พี เขาจะใช้บ่อยเนาะเอาไว้แบบว่า เหมือนกับเกตกิ้งเราหลบแล้วอะไม่มีทางเลือกอะไรเงี้ยเราก็จะใช้พวกท่าอมตะอะไรแบบนี้นะครับมาส่วนการโจมตีได้ด้วยเพราะว่าดูดิมันถอยมาแล้วก็ยิงเห็นไหมครับอ่ะซึ่งจังหวะที่ยิงไปทำให้ศัตรูชะงักนะครับ เซไปนานเลยอ่ะเดี๋ยวดูใหม่ เนี่ยเซไปนานเลยไม่ไม่น่าจะมองเห็นนะอยู่ขอบฉากเลยเซไปค่อนข้างนานเลยนะครับแต่ข้อเสียของ skill ประเภทแบบนี้ก็คือว่ามันเบาครับมันเบามันเลยไม่เหมาะกับการเอาไปสู้ใน พี วี อี อะไรเงี้ยเหมาะกับการสู้กับคนเท่านั้นนะครับท่านี้ ส่วน skill เสริมมีอะไรบ้างครับท่าแรกลดพลังป้องกันครับท่าที่สองลด cooldown นะครับท่าที่สามนะครับก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูนะครับ skill ต่อไปครับ Storm Arrow ครับกระโดดขึ้นบนฟ้าและยิงธนูลงมานะครับท่านี้ก็เหมาะใน พี วี พี ทำไมถึงเหมาะใน พี วี พี เพราะว่าคือท่าเนี้ยเรากระโจนเข้าหาคู่ต่อสู้ได้นะครับและมันติดสถานะ super armor ด้วยนะครับและถูกจับไม่ได้ถูกจับทุ่มอ่ะ ทำไมถึงถูกจับไม่ได้เพราะเราอยู่บนฟ้าไงเราไม่โดนจับอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดศัตรูที่โดนท่านี้ไปจะทำให้ล้มเลยนะ แต่ว่ามองไม่เห็นใช่ไหมอ่านั่นแหละความแรงก็ถือว่าใช้ได้ครับพันสี่เอ้ยขอโทษพันสองพันสองโดยประมาณนะที่เลเวลสองนะครับ ก็ใช้ใน พี วี พี ได้นะครับ อ่าแล้วก็ skill เสริมมีอะไรบ้างอ่ะมีลด cooldown นะครับแล้วก็จะมีตัวเพิ่มพลังป้องกันให้กับเรานะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้เพิ่มจำนวนฮิตนะฮะซึ่งอันนี้เขาไม่ได้บอกนะว่าเท่าไหร่สี่ฮิตเหรออาจจะโดนเป็นห้าฮิตก็จะแรงขึ้นอีกนะครับ ก็เรียกได้ว่าใช้ได้เลยท่านี้ครับผม เอาล่ะท่าต่อไปนะครับท่านี้ครับเป็นท่า buff นะครับซึ่งท่า buff เนี่ยมีทุกอาชีพใช่ไหมอ่าสำหรับตัวละครนี้นะครับจะมีการเด้งเลือดด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีห้าสิบแล้วก็ลด cooldown skill กลิ้งลงสองวินาทีนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกันหลายๆอาชีพนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเป็นโจมตีปกติอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ สำหรับการจัด skill ผมนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวของ พี วี อี หรือว่าสู้กับศัตรูทั่วไปเนี่ยผมให้เกมมันจัดอัตโนมัติเลยครับคือมันจัดไว้ดีอยู่แล้วนะครับอาจจะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ skill buff ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสู้กับมอนตามปกติเราอาจไม่ต้อง buff ก็ได้นะครับคือถ้าเกิดเราสู้กับ monster ที่ ซี พี ไล่เลี่ยกันเนี่ยมันมันสร้างความเสียหายให้เราไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับอ่าเราสามารถเด้งเลือดทันอะไรทันนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะเอาท่านี้ออกแล้วก็ไปใส่ท่าอื่นที่ที่มันไม่ได้ใส่เข้ามาก็ได้ท่าที่มีอาณาเขตการโจมตีกว้างๆอะไรเงี้ยได้นะได้นะก็ลองดูกันแล้วกันนะครับส่วนตัวก็ก็ทำตามที่เกมบอกได้เลยนะครับก็ดูแล้วก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากเอออาจจะเอาท่านี้เข้าเพราะว่าเป็นท่าที่กระโดดหาศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูล้มอะไรเงี้ยนะฮะ ก็โอเคแล้วล่ะที่เขาจัดไว้ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น พี วี พี อันนี้อาจจะต้องจัดนิดนึงเพราะว่าการทำ combo skill แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับก็ที่ผมจัดไว้จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่าก็คือจะยิงให้ศัตรูเนี่ยมันเซก่อนใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ใช้ท่านี้ต่อทำให้ศัตรูล้มนะครับอันนี้คือเป็น combo แบบบ้านๆอะไรอย่างงี้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเราใช้ skill นี้ไปแล้วแล้วก็ศัตรูอาจจะไม่ล้มหรือพลาดไป skill ติด cooldown ก็จะมี combo อื่นเช่นอย่างนี้ อ่าคืออันนี้คือทำให้ศัตรูล้มใช่ไหมครับถ้าศัตรูล้มด้วยท่านี้นะครับมันจะอยู่ไกลนิดนึงถูกไหมท่านี้มันระยะไกลหน่อยนะครับผมก็ใช้ท่านี้กระโดดสวนใส่ต่อได้เลยนะครับ ก็คือมันล้มแล้วแล้วก็กระโดดยิงซ้ำอะไรเงี้ยเป็นต้นหรือบางทีเราอาจจะไปพลิกแพลงแบบศัตรูมันจะวิ่งมาจับเราหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ท่านี้ในการหนีได้ด้วยนะครับส่วนอีกท่าหนึ่งอันนี้อธิบายไปแล้วว่าทำไมต้องใช้ใน พี วี พี นะครับอันนี้อธิบายไปแล้วเนาะแล้วก็อีกท่าหนึ่งที่ผมเลือกเข้ามานะจะเป็นท่านี้ครับเพราะว่าติดสถานะ super armor แน่ๆนะครับยิงสวนกับศัตรูได้ไม่เป็นไรนะครับ อ่าส่วนอีกท่าหนึ่งครับท่านี้ที่ผมบอกเป็นการโจมตีจากระยะไกลแบบไกลมากได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ท่าสุดท้ายก็คือจะเป็นท่า buff อันนี้ก่อนสู้เรากด buff อยู่แล้วใช่ไหมครับใน พี วี พี อารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอาชีพสาย Archer นะครับ สำหรับ costume ประจำอาชีพนะครับก็จะมีชุดแรกที่ผมเอาให้ดูนั่นแหละนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นชุดออกแบบดำๆนิดนึงนะครับก็เท่ดีครับผมส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะขาวๆ อ่าอันนี้คือเหมือนกับเป็นแบบชนเผ่าอะไรบางอย่าง ส่วน costume อื่นก็คือตามพวกกิจกรรมกิจกรรมต่างๆหรือว่าที่มันมีทุกอาชีพอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็เข้านะเซตเนี้ยเซตนี้ก็มีทุกอาชีพก็เข้าเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วกันจะซื้ออันไหนมาใส่ก็ลองคิดดูดีๆเออแล้วก็เซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะมันมัน craft ชุดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันใช้ pearl ดำในการซื้อได้อ่ะแล้ว pearl ดำมันแจกค่อนข้างเยอะนะครับก็ชอบอันไหนก็ซื้อเอาได้เลยครับ โอเคและนี่ก็คือรีวิว Archer คร่าวๆนะครับก็จะมีราวๆนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะครับอาชีพเป็นการปลุกพลังนะครับก็คือจะเป็นตัว Fletcher นะครับนี่นะชื่ออาชีพ Fletcher นะครับ อันดับแรกนะครับให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ร้านค้าเลยนะครับแล้วก็ไปที่รูปกล่องนะครับเลื่อนมาด้านล่างสุดเลยนะรูปกล่องมีหลายรูปนะครับก็ตัวนี้นะเมื่อเราคลิกเสร็จเรียบร้อยนะครับเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับของในหมวดนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีอีกแท็บหนึ่งขึ้นมานะครับอันนี้นะครับคือมันมีการเปลี่ยนลำดับของเมนูเรื่อยๆอ่ะถ้าเกิดเราหาไม่เจอลองลองหาดูนะครับหรือไม่ก็หาคำว่า class change แบบนี้ก็ได้อ่านไม่ออกก็เปรียบเทียบตัวอักษรเอานะครับเดี๋ยวผมจะซื้อตัวเปลี่ยนอาชีพนะครับคืออันนี้นะครับหนึ่งร้อยล้านนะครับ โอเคถ้าเกิดจะซื้ออีกซื้อไม่ได้แล้วนะครับจะต้องไปใช้เงิน cash แทนนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมีอีเวนต์ลดราคาอยู่ถ้าไม่มีอีเวนต์ก็เออเจ็บนิดนึงครับเจ็บนิดนึงแล้วก็เนื่องจากเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอาชีพใช่ไหมครับเดี๋ยวมันจะต้องมีเรื่องของการเปลี่ยนอาวุธด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เราอาจจะซื้อสองใบเก็บไว้ที่ตัวนะครับเพื่อที่ได้เปลี่ยนอาวุธด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับแล้วไปที่ Pearl Bag นะครับมันจะอยู่ในหมวดของ character นะครับนี่ไงซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะกดเปลี่ยนอาชีพเลยนะครับเห็นไหมก็จะเปลี่ยนเป็น Fletcher ได้นะครับใช้ Grand Bow นะครับกับ Spear Arrow นะครับเปลี่ยนเลยครับผมเป็น Fletcher ครับอันนี้ก็ถามว่าเราจะเปลี่ยนตัวของอาวุธไปด้วยเลยไหมนะครับมันจะมีให้ติ๊กถูกอยู่นะครับ ก็กดโอเคได้เลยนะแต่ถ้าเกิดติ๊กไม่ได้นะครับแสดงว่าเราเนี่ยไม่ได้ซื้อใบเปลี่ยนหรือว่าใบสลับอาวุธมาด้วยที่ผมให้ซื้อสองใบอ่ะเออไม่งั้นมันจะติ๊กไม่ได้นะอันนี้ถ้าเกิดเราซื้อมาครบมันก็จะติ๊กได้นะครับ skill ก็จะถูกสืบทอดไปหมดเลยนะครับเลเวลเท่าไหร่เท่านั้นนะครับอันนี้จะมีหลายคนถามว่าเฮ้ยต้องเรียน skill ใหม่ไหมไม่ไม่ต้องไม่ต้องนะครับไม่ต้อง และแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตอนนี้อาวุธเปลี่ยนไปแล้วนะครับใช้ธนูใหญ่นะครับแล้วก็ลูกธนูนี่อย่างกับหอก ไม่นึกว่าจะใหญ่ขนาดนี้ <laughs> คือแบบลูกธนูใหญ่มากใหญ่มาก คำถามต่อมาคืออาวุธเนี้ยใช้ได้กับอาชีพ hunter ไหมไม่ได้นะครับเป็นของเขาเองนะครับ hunter ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับคนละเรื่องเลย หลังจากที่ลองเอามาเล่นดูนะครับ ปรากฏว่าผมชอบกว่าว่ะ ชอบกว่า Archer ว่ะ โดยเฉพาะสไลด์ยิงเนี่ย เอาใจผมไปเลย <laughs> ส่วนท่าอื่นๆผมว่ามันก็คล้ายๆกันแหละ คือเป็นอาชีพที่เน้นการโจมตียิงระยะไกล แล้วก็จะเห็นว่ามีบางท่าใช้กับฮันใช้คล้ายๆต้องใช้คำว่าคล้ายๆนะ คล้ายๆกับ Huntress ด้วยครับ อย่างเช่นท่ากระโดดถอยหลังยิงเมื่อกี้เห็นไหมอ่ามันติดไอ้นี่ว่ะ ติดไม้ว่ะ ถ้ากระโดดถอยหลังยิงอ่ะ หรือว่ากระโดดยิงรัวๆ เนี่ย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 มันจะมีความคล้ายกับตัวอาชีพของ Hunter หรือ Huntress อยู่ด้วยนะฮะ โอ้ น่าสนใจมากๆครับผม เท่อะสไลด์ยิงโคตรชอบเลย <laughs> ชอบมากสไลด์ยิงเท่มากครับผม อ่ะเดี๋ยวเราลอง skill ภูตดำดูหน่อยดิ ท่าแรกก็คงจะเป็น buff เหมือนเดิมนะ ลองดูก่อน โอเค นี่เป็น buff นะครับ เพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกันเนาะ อ่ะต่อไป ยิงไปด้านหน้าครับ เหมือนเดิมเลย คือยิงทะลุไปด้านหน้านะครับ ก็คือจะคล้ายๆกับอีกสายหนึ่งอะ ส่วนการวิ่งนะครับ ก็จะเป็นการสไลด์ครับผม เป็นไง แทนที่จะ dash ผ่านคราวนี้เป็นการสไลด์หมดแล้วนะครับ ส่วนตัวผมชอบอันนี้นะ ไม่ได้บอกนะครับ แล้วก็ไม่ได้ฟันธงด้วยว่าใครเก่งกว่าใครนะครับ คือผมชอบสไลด์ยิงครับผม ก็เลยตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่อาชีพนี้แหละ เท่ดี เอาล่ะทีนี้เรามาดู skill เลยกันแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ skill แรกก่อนนะครับ อันนี้คือชาร์จยิงนะครับ มันก็คล้ายๆกับอีกอาชีพหนึ่งนะ แต่อันนี้ไม่ไม่ติดสถานะอะไรเลยนะ blank blank ว่างๆเลยนะฮะ แล้วความสามารถมีอะไรบ้างนะครับ ก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูนะครับ แล้วก็ลด cooldown นะครับ cooldown ลดแล้วเหลือ หก วิ แล้วกดได้ สอง ครั้ง เรียกได้ว่าใช้ได้บ่อยมากท่านี้ แรงไหมก็ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดจะเรียกว่าแรงมากจริงๆเนี่ย ที่เลเวลหนึ่งเลเวลสองเนี่ย ถ้ามันเกิน พันสองร้อย อ่ะ เออ อันนั้นจะเรียกได้เต็มปากว่าแรง ต่อไปอันนี้ถอยหลังยิงนะครับ ถอยหลังยิง แต่ท่านี้นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับท่าถอยหลังยิงของอีกอาชีพหนึ่งเนี่ย ท่านี้เราจะแค่ติดสถานะ super armor นะครับ และไม่มีผลใน พี วี พี ด้วย แต่การถอยหลังยิงเนี่ยก็ทำให้ศัตรูเนี่ยมันติดสถานะมึนงงเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่า skill นี้ถ้าเทียบกับอีกอาชีพหนึ่งแล้ว skill นี้จะอ่อนด้อยกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถเสริมกันแล้วกัน อันนี้จะลดพลังป้องกันนะครับ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็อันนี้บวกพลังป้องกันให้กับเรา แล้วก็อันนี้ครับทำให้กดใช้ skill ได้มากกว่าเดิมนะครับ คือเดิมทีมันกดได้สามครั้งนะครับ โอ้ อันนี้แหละคือข้อดีผมเห็นแล้วครับ คือข้อดีคือมันกดได้บ่อยนั่นเอง เออ นี่คือยังไม่ได้ up นะ ได้สามครั้ง ถ้ามีไอ้นี่ไปด้วยก็กลายเป็นสี่ครั้ง แล้วถ้ามันนั้นไม่พอนะ ถ้าเกิดเราเทียบ damage อันนี้แรงกว่านะ <laughs> อันนี้แรงกว่า โอเค เข้าใจแล้ว ดีอย่างเสียอย่าง ดีในเรื่องของความแรง การกดได้เร็วนะ แต่ว่าจะเสียเรื่องของการป้องกันตัวนั่นเองนะครับ skill ต่อไปครับ กระโดดโจมตีครับ อ่า ท่านี้เป็นท่าที่อมตะนะครับ ท่าอมตะตอนกระโดดอมตะนะ แต่เวลาที่พอเราอยู่บนอากาศแล้วโจมตีอ่ะ อันนี้จะติดสถานะ super armor นะครับ ในจังหวะที่เรากระโดดอยู่เนี่ย เราโดนจับทุ่มไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าท่านี้เหมาะแก่การหากินเลย สมมติว่าศัตรูมาใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะกลิ้งหลบไม่ได้ ติดนู่นนั่นนี่อะไรก็แล้วแต่ เรากดท่านี้สวนไปก็ได้ ใช้ได้เลยครับผมทำให้ศัตรูติดมึนงงนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูล้มด้วยในดอกสุดท้ายครับเป็นไงครับผมท่านี้หากินได้ดีเลยแต่ตามสไตล์ของ skill ประเภทนี้ครับ damage จะค่อนข้างน้อยนะฮะ ต่อไป skill เสริมมีอะไรบ้างนะครับมีบวกพลังป้องกันนะครับมีทำให้ศัตรูเลือดออกนะครับสองท่าเนาะ ต่อไปครับอันนี้ถอยหลังยิงครับก็ทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นด้วยนะครับ นี่เหมาะกับ พี วี อี ครับผม cooldown เร็วครับห้าวิครับห้าวิเอง ส่วน skill เสริมมีอะไรบ้างนะครับทำให้ศัตรูเลือดไหลนะฮะแล้วก็จะมีลด cooldown นะครับคือคือเป็นเอาไว้สแปมอะว่างั้นเถอะท่านี้ใช้กดบ่อยๆฆ่ามอนบ่อยๆอะไรอย่างนี้ ต่อไปครับท่าชาร์จยิงครับท่านี้ทำให้เราติดสถานะ super armor ใช้ได้ทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยล้มด้วยนะครับ เป็นไง อย่างเท่อย่างเท่ damage แรงไม่แรงนะครับแปดร้อยคูณสองแรงนะโคตรแรงแรงมาก อ่ะต่อไป skill เสริมครับมีบวกพลังโจมตีให้กับเรานะครับแล้วก็มีทำให้ศัตรูติดไฟไหม้นะครับแล้วก็ลด cooldown cooldown เร็วอยู่แล้วนะลดมาเหลือหกและก็และกดได้สองครั้งด้วย ใช้ได้เลยครับอันนี้ใช้ได้เลยเหมาะกับการเอาไป พี วี พี และ พี วี อี มาก skill ต่อไปนะครับ skill ชาร์จยิงนะครับก็เรียกต้องเรียกว่าเรียกลูกศรมาช่วยยิงจะดีกว่านะครับซึ่งทำให้เราติดสถานะ super armor ด้วยแต่สถานะ super armor ไม่มีผลใน arena นะครับ แต่ก็เหมาะกับการ พี วี พี อยู่ดีนะเพราะว่ามันระยะไกลไงแล้วมันยิงเป็นระนาบอ่ะทำให้ศัตรูแบบหลบยากไง เออแต่ถ้าเกิดเขากดหลบพอดีจังหวะมันจะเข้าสู่ i-frame ใช่ไหมครับก็ก็หลบได้อยู่ดีอ่ะ <laughs> ถ้าศัตรูเขาดูดีๆมันก็หลบได้อยู่ดีอะนะ เออแต่ก็โอเคใช้ได้ใช้ได้ท่านี้นะครับ skill เสริมมีอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็น skill เด้งเลือดนะครับก็จะเด้งเลือดเก้าสิบนะครับดูเหมือนจะมากกว่าอีกอาชีพหนึ่งนะแต่อีกอาชีพหนึ่งมันเด้งรัวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ต้องไปลองใช้กันดูเอง อ่าส่วนอันนี้ก็คือพลังโจมตีนะครับก็น้อยทำให้ศัตรูนะพลังโจมตีน้อยลงนะครับ skill ต่อไปครับถอยหลังกระโดดโจมตีนะครับซึ่งท่านี้ทำให้เราเป็นอมตะด้วยนะครับ มีท่าให้อมตะสองท่าเลยเฮ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออมีท่าถอยยิงค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยตัว skill เสริมครับก็จะเป็นลดความเร็วในการเคลื่อนที่ศัตรูนะครับแล้วก็จะมีตัวลดพลังป้องกันนะครับแล้วก็ลด cooldown อ๋อข้อเสียของท่านี้เลยคือ cooldown จะค่อนข้างนานไปนิดนึงครับสิบเอ็ดวินะครับแล้วก็กดใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับนี่คือจุดอ่อนนะครับ ส่วนอีกท่าหนึ่งครับเตะตัดขาครับเร็วมากครับเร็วมากจริงๆท่านี้กดปุ๊บออกเลย กดปุ๊บออกเลยอ่ะคือเร็วมากครับเอาไว้แบบว่าคลุกวงในแต่แต่แต่ไม่ควรใช้เปิดนะ <laughs> เราเป็นนักธนูนะครับไม่ควรเข้าไประยะประชิดนะครับอันนี้คือแบบหน้าสิ่วหน้าขวานจริงๆแล้วหรือว่าศัตรูเขาติดสถานะเราไปรวบขวารวบขาเออพูดผิดรวบขาได้ก็โอเคใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าท่านี้เนี่ยมันใช้มานานะ ส่วน skill เสริมนะครับก็จะมีเพิ่มจำนวนฮิตนะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกนะว่ามันกี่ฮิตอ่ะมันกี่ฮิตเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่รู้ว่ากี่ฮิตเหมือนกันแล้วก็ต่อไปครับเพิ่มพลังป้องกันยี่สิบนะครับ skill ต่อไปนะครับอันนี้ก็ง้างยิงครับจะเห็นว่าง้างช้าเหมือนกันนะง้างช้าเหมือนกัน ค่อนข้างช้าเลยนะครับที่เหมาะกับ พี วี พี และ พี วี อี เพราะว่าเอาไว้เปิดนั่นเองครับจากระยะไกลเปิดจากระยะไกลนะครับไม่ควรเปิดจากระยะใกล้นะครับเพราะว่าถึงแม้จะติดสถานะ super armor แต่ถ้าเป็น arena จะไม่มีผลนะครับไม่มีผลเพราะนั้นท่านี้ก็เปิดจากระยะไกลได้ครับง้างยิงครับผม ใช้ได้เลยใช้ได้ ส่วน skill เสริมนะครับก็ลดพลังป้องกันคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็มีเรื่องของการลดความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยอ้าวมี combo ด้วยเพิ่งเห็นอ่ะเดี๋ยวลองกด combo ดูนะ กดค้างดู มันยังไงอ่ะ แยกไม่ออกครับเดี๋ยวผมลองกดดูก่อนแล้วกันนะนี่กดค้างนะ ห้าหมื่นเหรอนี่คือ damage จากการกดค้างนะอ่ะเดี๋ยวลองไม่กดค้างดูนะผมแยกไม่ออกอ่ะดู preview แล้วแยกไม่ออก damage ก็คือคือกันเลยนี่ คำถามคือมันต่างกันยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวลองกดรัวๆดูดิ เฮ้ยผมแยกไม่ออกนะสรุปมันต่างกันยังไงวะแยกไม่ออกจริงครับคือมันเขาบอกเขามี combo นะแต่พอผมลองกดค้างดูแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น damage หรืออะไรมันใกล้เคียงกันมากเลยนะเอาเป็นว่าใครรู้ก็บอกหน่อยกันแล้วกันครับ โอเค skill ต่อไปนะครับ skill แบบว่าทุบพื้นนะครับก็อันนี้เนี่ยเหมาะกับการต่อสู้กับ monster ครับเพราะว่ามันเป็นวงกว้างไง แต่เราไม่ติดสถานะอะไรนะเพราะนั้นอาจจะไม่ได้เหมาะใน พี วี พี สักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยกดปุ๊บก็อย่างที่เห็นครับศัตรูเนี่ยล้มลงเลยนะฮะ ส่วน skill เสริมมีอะไรบ้างครับอันนี้ก็คืออาณาเขตความกว้างอะนะมากกว่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและอันนี้ก็ลดพลังโจมตีคู่ต่อสู้นะครับอ่ะแล้วก็มี combo ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูดิ combo เป็นไง ดูแล้วแยกไม่ออกอีกแล้วครับก็แค่ damage เสริมเฉยๆจากการโจมตีอ่ะไม่ได้เป็นคอมบง combo อะไรหรอกก็พูดง่ายๆคือทำให้ท่ามันแรงขึ้นอ่ะจบ <laughs> อ่าดูแล้วมันไม่แตกต่างเลย โอเค skill ต่อไปอันนี้เป็น skill เวลเจ็ดสิบ skill buff นะครับอันนี้ก็จะเหมือนอีกอาชีพหนึ่งเลยคือเด้งเลือดทุกสองวิใช่ไหมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีห้าสิบแล้วก็ลด cooldown skill กลิ้ง สองวินาทีนะครับส่วนอันสุดท้ายก็โจมตีธรรมดาไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็น่าจะพอเห็นแล้วว่า ทั้งสองอาชีพเนี่ยการเล่นมันจะคล้ายๆกันอยู่นะค่อนข้างคล้ายๆกันเลยนะครับก็เอาเป็นว่าใครชอบอันไหนเล่นอันนั้นก็แล้วกันส่วนตัวผมชอบอันนี้มากกว่าเพราะว่าเวลาแบบว่าเดินยิงหรืออะไรเงี้ยมันมีการสไลด์ยิงไงเท่ดีครับเท่ดี เอาล่ะทีนี้มาดู skill ที่ผมจัดบ้างกันแล้วกันนะครับสำหรับตัวของอ่า พี วี อี นะครับหรือว่าสู้ monster เนี่ยก็เน้นพวกอาณาเขตแล้วก็ระยะไกลเป็นหลักแต่พูดถึงมันก็ระยะไกลทางนั้นนะ <laughs> เอ้ยเนี่ยเนี่ยเขาบอกท่านี้มองกับ พี วี อี เห็นไหมก็คือมันจะถอยมาแล้วยิงมันกระจายด้วยนะท่าเนี่ยมันก็โดนหลายเป้าหมายดีอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีท่านี้ที่ผมเลือกมานะเดี๋ยวเรียงเรียงตามที่เลือกแล้วกันท่านี้ท่านี้ อันนี้คือชาร์จยิงจากระยะไกลนั่นเองนะครับคือเราเน้นยืนอยู่กับที่หรือว่าไม่ต้องเคลื่อนที่มากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยิงศัตรูจากระยะไกลเอานะครับก็ถ้าเกิดเคลื่อนที่ก็ตามที่เห็นนะสไลด์ยิงอะไรเงี้ยเท่ๆส่วนหน้านี้ก็คือยิงจากระยะไกลเช่นเดียวกันนะครับ ทำให้ศัตรูล้มเอยอะไรเอยเนี่ยดีมากครับเพราะว่าเราจะได้ไม่เปลืองยาด้วยเนาะ ส่วนท่าเตะตัดขาไม่ได้เอามาครับกดผิด <laughs> นี่นี่ท่านี้มาคือท่านี้ ง้างยิงเห็นไหมครับก็คืออย่างที่บอกแหละ เน้นไม่ต้องเคลื่อนที่มากยิงศัตรูจากระยะไกลเอาซะเป็นส่วนมากนะครับยกเว้นท่านี้ครับหน้าสิ่วหน้าขวานศัตรูมาล้อมอะไรเงี้ยหรือว่าบางจุด เราไปยืนอยู่ตรงกลางดงศัตรูอะไรเงี้ยก็ทำให้ศัตรูมันล้มจะได้ใช้ท่าอื่นต่อ ส่วนท่านี้คือเป็นท่า buff จะเอาออกก็ได้นะครับแล้วก็ไปเอาท่าอื่นเข้ามาอย่างเตะตัดขาเลยอะไรเงี้ยก็เอาเข้ามาได้นะครับ ส่วนของ พี วี พี นะครับอันนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกันเพราะว่าหลายท่าเนี่ยเหมาะกับทั้ง พี วี พี และ พี วี อี เลย นะครับก็ดูทีละท่าแล้วกันที่ผมจัดไว้คือท่านี้ครับถอยหลังยิงครับผมคือท่านี้อย่าลืมนะมันถอยได้บ่อยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ติด super armor ในการ arena หรือ พี วี พี แต่มันถอยยิงถอยยิงได้บ่อยนะครับแล้วก็ท่านี้ครับท่าหากินศัตรูมาใกล้มากหนีไม่ทันกระโดดใส่เลยป้าบป้าบป้าบนะครับแล้วเราเป็นอมตะด้วยนะครับ ส่วนท่านี้ก็คือง้างยิงจากระยะไกลนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งท่าถอยนะครับท่าถอยสังเกตท่าถอยผมมีสามท่าเลยนะท่านี้ถอยใช่ไหมท่านี้ก็ถอยท่านี้เรียกว่าโดดใส่ก็ได้หนีไม่ทันแล้วโดดใส่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยต้นแล้วก็อีกท่าหนึ่งที่ผมเอาเข้ามานะครับก็คือจะเป็นท่านี้ สาเหตุเพราะว่าเอ่อมันยิงกระจายเป็นวงกว้างไงอาจจะทำให้ศัตรูมันหลบยากเพราะว่าทางเรื่องเรามีไม่ค่อยเยอะแหละครับเพราะว่า skill ดูเหมือนจะ ไม่ค่อยเอ่อเป็นประโยชน์กับการ พี วี พี เท่าไหร่นะครับที่เหลือนะหมายถึง skill ที่เหลือที่พูดนะ เออก็คือก็เลยเลือกท่านี้มาเพราะมันเหลือท่าหนึ่งส่วนท่าสุดท้ายเป็นท่า buff อันนี้เราใส่อยู่แล้วใน พี วี พี นะครับ ส่วน costume นะครับถ้าเป็นชุดผมก็จะบอกว่ามันเหมือนกันนะครับยกเว้นอาวุธอะเนาะแต่อาวุธผมไม่ค่อยโชว์เท่าไหร่เพราะว่าไอ้ costume อาวุธไม่ค่อยโดดเด่นไงมันจะไม่เหมือนชุดที่แบบจะค่อนข้างโดดเด่นเพราะฉะนั้นใครที่จะเปลี่ยน costume อาวุธถ้าเกิดเรามีอยู่แล้วอะนะเราจะเปลี่ยน costume อาวุธก็อย่าลืมนะครับที่เดิมนะครับจำได้ใช่ไหมเข้าไปที่หมวดกล่องนะครับ อ่าแล้วก็เลื่อนมาล่างสุดใช่ไหม อ่าแล้วก็ให้ดูคำสั่ง class change นะครับอ่าแล้วก็เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูเลยก็แล้วกันเอาไหนๆก็มันมีระบบเปลี่ยน costume มาแล้วซื้อมาเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูเลย เสร็จแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมไปที่เมืองไหนก็ได้นะครับแล้วหา เอ็น พี ซี ที่มีเนี่ยครับรูปด้ายกับเข็มอ่ะ อ่าซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่เคยทำ quest นะครับเขาจะให้เราทำ quest ก่อนซึ่ง quest มันก็จะเป็นการสอนให้เราแบบ ทำการอัปเกรดทำการย่อยชุด costume อะไรอย่างเงี้ยนะอ่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรอ่ะนี่ไงมีคำสั่งสลับ costume เห็นไหมครับอ้าวเวรกรรมถ้าเกิดเราจะสลับ costume เนี่ยเราต้องอัปเกรด costume ให้กลายเป็นสีส้มก่อนถึงจะสลับได้หรือถ้าเกิดมีอันนี้อันนี้จะสลับได้เลยอ้าวเวรกรรมงั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตีบวก costume ก่อนละกันเข้าที่เย็บปักถักร้อยนะฮะ เสร็จแล้วก็ดูดิว่าของเราเนี่ยมีอันไหนที่สลับสับเปลี่ยนได้นี่ไงนี่ไงอันนี้ก็เป็น costume อันเดิมของผมนะครับซึ่งก็คือจะเป็น costume ของอาชีพเนี่ยแหละ Archer นะครับก็เราต้องใช้พวกวัตถุดิบตามนี้นะครับหรือหรือใช้อันนี้ก็ได้แล้วแต่นะแต่ผมแนะนำใช้พวกวัตถุดิบดีกว่าเพราะว่าน่าจะมีกันเป็นแสนละใครที่เล่นมาตั้งแต่แรก ก็เดี๋ยวอัพขั้นขึ้นไปเลยกันแล้วกันนะครับไป เห็นไหมมันจะกลายเป็นสีส้มนะครับ เรียบร้อยครับนี่คือวิธีการอัพขั้น costume นะครับ มันไม่สามารถอัพสีม่วงขึ้นสีทองได้นะมีแต่สีทองนะครับแล้วก็ต้องเป็นอันที่เราไม่ได้ใช้ด้วยนะเออหลังจากนี้เราสามารถตีบวกได้แล้วนะครับต้องใช้ได้นะครับต้องใช้ได้ ส่วนเรื่องของได้เหรอหาจากไหนนอกจาก quest แล้วคือเราเอาเสื้อผ้าที่เราไม่ใช้เราไปย่อยได้ด้วยคำสั่งกรรไกร อ่าถ้าเกิดว่าอันไหนไม่ใช้เนี่ยย่อยได้ไหมครับ เออนะย่อยได้โอเคอ่ะทีนี้เรากลับไปสลับ costume กันนะครับก็ให้เลือกสีสีส้มเนาะคราวนี้เราก็จะเจอแล้วเห็นไหมครับอ่าซื้ออ้าวแล้วผมซื้อมาทำไมวะมันมีแจกมาสองใบ ไม่ <laughs> เป็นไรจังมัน โอเคเรียบร้อยนะครับนี่คือวิธีการสลับ costume นั่นเองนะครับหลักการแล้วก็คือหนึ่งไปทำ quest เกี่ยวกับเย็บปักถักร้อยให้เสร็จ สองอัปเกรด costume เดิมของเราจากสีทองให้กลายเป็นสีส้มสามไปซื้อใบเปลี่ยนมานะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับด้วยคำสั่งเปลี่ยนนะครับจบ เปลี่ยนเสร็จแล้วอย่าลืมไปใส่ที่ตู้เสื้อผ้านะครับเพราะว่าตอนนี้ระบบมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะต้องไปใส่ที่ตู้เสื้อผ้าก่อนนะครับ โอเคใส่ที่ตู้เสื้อผ้าเสร็จแล้วนะครับถึงจะใส่ได้เนาะอ่ะติ๊กเลยแล้วกันให้โชว์ด้วยแล้วก็ให้ให้ได้รับผล buff ด้วยนะครับติ๊กให้เรียบร้อยถ้าจะโชว์อย่างเดียวไม่เอาผล buff ก็ด้านบน เรียบร้อยนะครับก็ใส่ costume อันใหม่นะครับระดับสีส้มเรียบร้อยครับผมอย่างเท่ โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงครับเพราะว่าสองอาชีพไม่พอครับแถมเรื่องเย็บปักถักร้อยกับการสลับอาชีพเข้าไปด้วยนะครับก็ยาวนิดนึงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับถ้าเกิดใครเนี่ยมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมใต้คลิปเลยชอบอาชีพไหนมากกว่ากันครับส่วนตัวผมชอบ Fletcher นะครับก็อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ